อ่านักเรียนหยุดเล่นเกมนะครับนะ เราจะมาเรียน Present Continuous Tense กันต่อนะครับเมื่อกี้หยุดเล่นเกมมีสมาธิครูบอกแล้วไงว่าเป็นลูกศิษย์ครูปอห้ามโง่นะครับนะ เอาล่ะ เราจะมาทวนคำศัพท์อีกรอบหนึ่งนะครับนะเรียนเรื่อง Present Continuous Tense มันหนีไม่ได้สำหรับ verb ing สำหรับ verb ing นะครับเยี่ยมหนึ่งดูแต่ภาษาอังกฤษไม่ต้องดูอย่างอื่น standing กำลังยืน
S T A N D I N G standing กำลังยืน
หนึ่ง standing กำลังยืน
S T A N D I N G standing กำลังยืน
หนึ่ง standing กำลังยืน
S T A N D I N G standing กำลังยืน
สอง skiing กำลังเล่นสกี
S K I N G skiing กำลังเล่นสกี
ไม่ดูภาษาไทยดูแต่ภาษาอังกฤษสอง skiing กำลังเล่นสกี
S K I N G skiing กำลังเล่นสกี
สอง skiing กำลังเล่นสกี
S K I N G skiing กำลังเล่นสกี
สาม writing กำลังเขียน
W R I T I N G writing กำลังเขียน
สาม writing กำลังเขียน
W R I T I N G writing กำลังเขียน
สาม writing กำลังเขียน
W R I T I N G writing กำลังเขียน
เนื้อสี่ hopping กำลังกระโดดสี่ hopping กำลังกระโดด
H O P P I N G hopping กำลังกระโดด
สี่ hopping กำลังกระโดด
H O P P I N G hopping กำลังกระโดด
สี่ hopping กำลังกระโดด
H O P P I N G hopping กำลังกระโดด
เข้มแข็งดูข้อที่ห้าจิ้มอังกฤษ writing กำลังวิ่ง
Run ไม่ใช่เหรอครับ
อ่าถั่วต้มขอโทษทีห้า writing กำลังวิ่ง running กำลังวิ่ง
R U N N I N G running กำลังวิ่ง
running กำลังวิ่ง
R U N N I N G running กำลังวิ่ง
ห้า running กำลังวิ่ง
R U N N I N G running กำลังวิ่ง
หก working กำลังทำงาน
W O R K I N G working กำลังทำงาน
หก working กำลังทำงาน
W O R K I N G working กำลังทำงาน
หก working กำลังทำงาน
W O R K I N G working กำลังทำงาน
เจ็ด smiling กำลังยิ้ม
S M I L I N G smiling กำลังยิ้ม
เจ็ด smiling กำลังยิ้ม
S M I L I N G smiling กำลังยิ้ม
เจ็ด smiling กำลังยิ้ม
S M I L I N G smiling กำลังยิ้ม
แปด sleeping กำลังนอน
S L E E P I N G sleeping กำลังนอน
อย่าจิ้มอังกฤษเซ่แปด sleeping กำลังนอน
ภาษาไทยไม่ใช่เหรอครับ
เออจิ้มอังกฤษแปดจิ้มอังกฤษสิไปจิ้มภาษาไทยทำไมลูกแปด sleeping กำลังนอน
S L E E P I N G sleeping กำลังนอน
แปด sleeping กำลังนอน
S L E E P I N G sleeping กำลังนอน
ให้นักเรียนเขียนชื่อเล่นที่ worksheet เนอะเขียนชื่อเล่นที่ worksheet
เป็นเด็กชายบอยมาบอย ไว้ตรงไหนเหรอ
อ้าวเฮ้ยทำไมไม่ออกวะ มันมันกี่คนนะนักเรียน
เจ็ดครับ เจ็ดครับ บอยมาบอยมาบอย
ข่าวออกมาแค่หกเออประสาท
ห้อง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 เอ๊ะ
อ่านักเรียนเอาไปใครเอาไปนี่ไปก่อนก็ได้ผีบ้าเนี่ย
ผีบ้าอ๋ออ๋อ
อูอูอาอา
อ้าวมาหยิบอ่ามาหยิบแผ่นเฉลยอ่าเอาไปวางไว้ที่เก้าอี้สีส้ม worksheet อย่าทำกล้องตกนะ อย่าทำกล้องตก แล้วมาหยิบแผ่นเฉลยทีละคน
กูกูแก่แก่
กูกูแก่กากูกูแก่กากูกูแก่กา
อ่าอ่าฮะ
และไอ้ตรงที่กางเกงสีน้ำตาลอย่าบอกว่ามันเลอะ
อ่าหยิบแผ่นเฉลยทีละคน
ก็ครับผมครับ
อะไรอะไรเร็วเร็ว
ไม่
หาหาอ่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยดูด้วยกันเนอะ
เราหาด้วยต่อ
จะไม่เอาจะไม่เอาชีสเหรอ
นั่นแหละไปอ่ารอมันปริ้นออกมา
เอาลงไม่ลงวะ อูอูอาอานี่อูอูอาอาเบ่ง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 
มีกล้องแล้วเว้ย รู้แต่เร็ว
รู้กี่โมงแล้ว
มันยิ้มหรือมันหน้า
อ่าเดี๋ยวรอปริ้นออกมา
กันเสี้ยว
เออดูวันตรงนี้
เสียงอะไร
ไม่รู้
ว่าเลย กำลังจะนั่ง
อ๋อ
นี่
ครับ
แล้วแล้ว
ก็เรียนกูก็ไปเสร็จแล้ว เข้าด้วย เข้าด้วย
มันคือเครื่องสำอาง เย็นปะ
กุชชี่สำอาง กุชชี่ขี้แตก กุชชี่สำอาง กุชชี่สำอาง
ลองเราหูเนี่ย
กุชชี่สกิบิดี้ครูบาครับทำไมข้อที่แปดทำไมครูบาไม่วงอะครับ
อ่า ตอบ no they aren't ข้อที่แปดตอบ no they aren't ข้อที่แปดตอบ no they aren't ข้อที่แปดตอบ no they aren't ว่าไงคนสวย
ค่ะ สวยเลย
ผู้หญิงในห้องนี้สวยที่สุดคือน้องภู
อ๋อ อ๋อ กูกากา
อ้าวนี่ตั้งใจเรียนจิ้มประโยคข้อที่หนึ่งนะดูเฉลยเลย ดูเฉลยเลยอ้าวไป S T A D I N G
S T A I N
เฮ้ยข้อที่หนึ่งดูตาม พูดตาม S T A N D I N G
S T A N D I N G
Standing กำลังยืน
Standing กำลังยืน
S T A N D I N G
S T A N D I N G
Standing กำลังยืน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังอยู่
เฮ้ย ตั้งใจ S T A N จิ้มตามด้วย S T A N D I N G
S T A N D I N G
Standing กำลังยืน
Standing กำลังยืน
ข้อที่หนึ่งอ่านพร้อมกัน Am I standing
Am I standing
ฉันกำลังยืนอยู่หรือเปล่า
ฉันกำลังยืนอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย อ่านเซ่หนึ่ง Am I standing
Am I standing
ฉันกำลังยืนอยู่หรือเปล่า
ฉันกำลังยืนอยู่หรือเปล่า
Am I standing
Am I standing
ฉันกำลังยืนอยู่หรือเปล่า
กำลังยืนอยู่หรือเปล่า
ตอบอะไร ตอบขวามือ Yes I am
Yes I am
ใช่
ใช่
Yes I เฮ้ย ดูซิโอม Yes I am
Yes I am
ใช่
ใช่
Yes I am
Yes I am
ใช่
ใช่
อ้าวหนึ่งมีนอ่าน
I am
Am I standing?
Am I standing? ฉันกำลังยืนอยู่หรือเปล่า
เอก
Am I standing? ฉันกำลังยืนอยู่หรือเปล่า
เอก
Am I standing? ฉันกำลังยืนอยู่หรือเปล่า
ต่อไปข้อที่สองไป S K S K W I N G
S K I N G
Skiing
Skiing
กำลังเล่นสกี S K W I N G
S K I N G
Skiing กำลังเล่นสกี S K W I N G
S K W I N G
Skiing
Skiing
กำลังเล่นสกี
กำลังเล่นสกี
ข้อที่สองดูตาม ดูเฉลยเลย Are you skiing?
Are you skiing?
คนกำลังเล่นสกีอยู่หรือเปล่า
คุณกำลังเล่นสกีอยู่หรือเปล่า
อย่ามานะ เดี๋ยวโง่ Are you skiing?
Are you skiing?
คนกำลังเล่นสกีอยู่หรือเปล่า
คุณกำลังเล่นสกีอยู่หรือเปล่า
Are you skiing?
Are you skiing?
คนกำลังเล่นสกีอยู่หรือเปล่า
คุณกำลังเล่นสกีอยู่หรือเปล่า
Yes, you are.
Yes, you are.
ใช่
ใช่
Yes, you are.
Yes, you are.
ใช่
ใช่
Yes, you are.
Yes, you are.
อย่ามานะ ใช่
ใช่
พอชี่อ่านและแปล
Are you skiing?
แปล คุณกำลังนั่งขี้อยู่หรือเปล่า ใช่ไหม
คุณกำลังเล่นสกีอยู่หรือเปล่า
เออ แปลสิ เอาใหม่
Are you skiing?
ดังดัง
คุณกำลังเล่นสกีหรือเปล่า
เอก
Are you skiing? คุณกำลังเล่นสกีหรือเปล่า
เอก
Are you skiing? คุณกำลังเล่นสกีหรือเปล่า
นะ ต่อไปข้อที่สามชี้ตาม W R I T I N G
W R I T I N G
มีพลัง writing
มีพลัง
กำลังเขียน
กำลังเขียน
W เฮ้ยจิ้มตามซิ W R I T I N G
W R I T I N G
Writing
Writing
กำลังเขียน
กำลังเขียน
W R I T I N G
W R I T I N G
Writing
Writing
กำลังเขียน
กำลังเขียน
นักเรียนแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ไม่นะ
มาน้ำตาจับดึงไข่เราโอ้ดึงไข่
ใจ
ปาน้ำตาจับเฮ้ยทุกคนยัง
ไม่
มาปาน้ำตา
ฉันกำลังทำงาน
อก อักปะมาตำตาจับกูมัน
We
ดูหน้าผมนะดูหน้าผมนะ
ก็นี่ไงก็มันมีสองคนนะ I ฉัน ฉัน ฉันฉันพวกเรา
เด็กต้น
อ้าวไหนลองตั้งใจเรียนเด็กข้ออะไร
ข้อที่สามครับพี่
อ้าวข้อที่สามเจม writing เจม W R I T I N G
W R I T I N G
Writing กำลังเขียน
Writing กำลังเขียน
W R I T I N G
W R I T I N G
Writing กำลังเขียน
Writing กำลังเขียน
W R I T I N G
W R I T I N G
Writing กำลังเขียน
Writing กำลังเขียน
อ่าข้อที่สามดู Is he writing
S He writing
เขากำลังเขียนหรือเปล่า
เขากำลังเขียนหรือเปล่า
ดูตามข้อที่สาม Is he writing
S K writing
เขากำลังเขียนหรือเปล่า
เขากำลังเขียนหรือเปล่า
Is he writing
S He writing
เขากำลังเขียนหรือเปล่า
กำลังเขียนหรือเปล่า
Yes he is ขวามือ Yes he is
Yes he is.
ใช่
ใช่
S Yes he is
Yes he is.
ใช่
ใช่
Yes he is
Yes he is.
น้องโพมใช่
ใช่
ยองฮาอ่านดัง
Is he writing?
ๆแปล
เขากำลังเขียนอยู่หรือเปล่า
เอก
Is he writing? เขากำลังเขียนอยู่หรือเปล่า
เอก
Is he writing? เขากำลังเขียนอยู่หรือเปล่า
ดีมาก ข้อที่สี่เกม hopping กำลังกระโดด ข้อที่สี่จิม hopping H O P P I N G
H O W P I N G
Hopping
Hopping
กำลังกระโดด
กำลังกระโดด
H O P P I N G
H O W P I N G
Hopping
Hopping
กำลังกระโดด
กำลังกระโดด
H O P P I N G
H O W P I N G
Hopping
Hopping
กำลังกระโดด
กำลังกระโดด
ข้อที่สี่ดู Is she hopping?
Is she hopping?
เธอกำลังกระโดดหรือเปล่า
เธอกำลังกระโดดหรือเปล่า
Is she hopping?
Is she hopping?
เธอกำลังกระโดดหรือเปล่า
เธอกำลังกระโดดหรือเปล่า
Is she hopping?
Is she hopping?
เธอกำลังกระโดดหรือเปล่า
เธอกำลังกระโดดหรือเปล่า
Yes she is.
Yes she is.
ใช่
ใช่
Yes she อ่า Yes she is.
Yes she is.
ใช่
ใช่
Yes she is.
Yes she is.
ใช่
ใช่
เอาต้นข้อที่สี่
Is she hopping?
Yes.
ครับแปลแปล
เธอกำลังกระโดดหรือเปล่า
เอก
Is she hopping? เธอกำลังกระโดดหรือเปล่า
เอก
Is she hopping? เธอกำลังกระโดดหรือเปล่า
ห้าจิ้ม running จิ้มห้า R U W N I N G
R U W N I N G
running กำลังวิ่ง
Running กำลังวิ่ง
R U W N I N G
R U W N I N G
running กำลังวิ่ง
Running กำลังวิ่ง
R U W N I N G
R U W N I N G
running กำลังวิ่ง
Running กำลังวิ่ง
ข้อที่ห้า Is it running?
Is it running?
มันกำลังวิ่งหรือเปล่า
มันกำลังวิ่งหรือเปล่า
Is it running?
Is it running?
มันกำลังวิ่งหรือเปล่า
มันกำลังวิ่งหรือเปล่า
Is it running?
Is it running?
มันกำลังวิ่งหรือเปล่า
กำลังวิ่งหรือเปล่า
โอเคเนื้ออ่าภูมิลูก เดี๋ยว อย่าเพิ่ง No, it isn't.
No, it isn't.
ไม่
ไม่
No, it isn't.
No, it isn't.
ไม่
ไม่
No, it isn't.
No, it isn't.
ไม่
ไม่
อ่าภูมิอ่านแล้วแปลข้อที่ห้า
It is
Is it running?
Is it running?
แปล
คุณกำลังวิ่งหรือ
มันกำลังวิ่งหรือเปล่า
มันกำลังวิ่งหรือเปล่า
เอก
Is
Is it running?
Is it running?
แปล
มันกำลังวิ่งหรือเปล่า
เอก
Is it running?
แปล
มันกำลังวิ่งหรือเปล่า
อ่าฮะ ต่อไปข้อที่หกกิม working โด working อ่าไป W O R K
W O R K
I N G
I N G
working
Working.
กำลังทำงาน
กำลังทำงาน
W O R K
W O R K
I N G
I N G
working
Working.
กำลังทำงาน
กำลังทำงาน
ดูข้อที่หก W O R K
W O R K
I N G
I N G
working
Working.
กำลังทำงาน
กำลังทำงาน
ข้อที่หกดู Are we working?
Are we working?
พวกเรากำลังทำงานหรือเปล่า
พวกเรากำลังทำงานหรือเปล่า
Are we working?
Are we working?
พวกเรากำลังทำงานหรือเปล่า
พวกเรากำลังทำงานหรือเปล่า
Are we working?
Are we working?
พวกเรากำลังทำงานหรือเปล่า
พวกเรากำลังทำงานหรือเปล่า
หก No, we aren't.
No, we aren't.
ไม่
ไม่
No, we aren't.
No, we aren't.
ไม่
ไม่
No, we aren't.
No, we aren't.
ไม่
ไม่
อ่ะ ต่อไปยาย่าลูก
We working?
ดังๆลูก
Are we working?
แปล
พวกเรากำลังทำงานหรือเปล่า
เอก
Are we working?
เอก
พวกเรากำลังทำงานหรือเปล่า
เอก
Are we working? พวกเรากำลังทำงานหรือเปล่า
ต่อไปข้อที่เจ็ดจิ้ม smiling ข้อที่เจ็ดจิ้ม smiling ข้อที่เจ็ดจิ้ม smiling S M I
S M I
L I N G
L I N G
smiling
Smiling
กำลังยิ้ม
กำลังยิ้ม
S M I
S M I
L I N G
L I N G
smiling
Smiling
กำลังยิ้ม
กำลังยิ้ม
S M I
S M I
L I N G
L I N G
smiling
Smiling
กำลังยิ้ม
กำลังยิ้ม
เจ็ด Are you smiling?
Are you smiling?
คนกำลังยิ้มหรือเปล่า
คุณกำลังยิ้มหรือเปล่า
Are you smiling?
Are you smiling?
คนกำลังยิ้มหรือเปล่า
คุณกำลังยิ้มหรือเปล่า
Are you smiling?
Are you smiling?
คนกำลังยิ้มหรือเปล่า
คุณกำลังยิ้มหรือเปล่า
Yes, you are.
Yes, you are.
ใช่ Yes, you are.
Yes, you are.
ใช่
ใช่
อย่าอย่าเหม่อนะ Yes, you are. ใช่ อามีนอ่านโลก
ครูปอผมยังไม่ได้อ่านเลย
อ่าขอโทษทีจ้ะ
Are you smiling? คุณยิ้มหรือเปล่า
อีกลูกกำลังกำลัง ing แปลว่ากำลังเอาใหม่
Are you smiling?
แปล
กำลังยิ้มหรือเปล่า
เอก
Are you smiling?
แปล
กำลังยิ้มหรือเปล่า
เอก
Are you smiling?
แปล
กำลังยิ้มหรือเปล่า
อ่า ต่อไปข้อที่แปดจิ้ม sleeping S L
S L
W E P I N G
W E P I N G
sleeping
Sleeping.
กำลังนอน
กำลังนอน
S L
S L
W E P I N G
W E P I N G
sleeping
Sleeping.
กำลังนอน
กำลังนอน
S L
S L
W E P I N G
W E P I N G
sleeping
Sleeping.
กำลังนอน
กำลังนอน
อ่า ข้อที่แปดดูตาม Are they sleeping?
Are they sleeping?
พวกเขากำลังนอนหรือเปล่า
พวกเขากำลังนอนหรือเปล่า
Are they sleeping?
Are they sleeping?
พวกเขากำลังนอนหรือเปล่า ดูตามอย่าเหม่อ Are they sleeping?
Are they sleeping?
พวกเขากำลังนอนหรือเปล่า
พวกเขากำลังนอนหรือเปล่า
No, they aren't.
No, they aren't.
ไม่
ไม่
No, they aren't.
No, they aren't.
ไม่
ไม่
No, they aren't.
No, they aren't.
ไม่ อามีนอ่านโลก
Sleeping? พวกเขากำลังนอนอยู่หรือเปล่า
เอกโลก
Are they sleeping? พวกเขากำลังนอนอยู่หรือเปล่า
เอกโลก
Are they sleeping? พวกเขากำลังนอนอยู่หรือเปล่า
อ้าวหยิบแบบฝึกหัดไปเติมให้เสร็จ
อูอาอา
เคยเขียน